อ้าวอ้าวเพื่อนหลับอ้าวเพื่อนหลับเฉยใครยิงกู
Bruh.
น่าจะเป็น โอ๊ย
<laughs>
บ้า
อ๋อ หู เจ็บหูเลย
<laughs>
ใครยิงวะเมื่อกี้
ไปไปเอ
พี่เบสพี่เบสครับพี่เบสพี่เบสครับ
ตลอดเลยเนี่ย
พี่
ยิงทิ้งด้วย
วันกระดาษวัน
บอมบี้บอม
ใครอยู่ข้างหน้ายิงหัวทิ้งด้วยไปแล้ว
เออพูดอะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรวะเนี่ย
อุ้ย เฮ้ย เจ็บ ตัว
ร้อยเก้าสิบเก้า
แปดเมตรละ
อุ้ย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 
โอ้ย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 
รู้สึกโมโหหิวแล้วว่ะ
เอ้ยเอ้ย
กินไอ้เบสทำไมตัวอ้วนจังวะ
หืม
โอ้
หืม
พี่เบสก็อ้วนอยู่แล้วนี่
โอ้
ไม่ไม่ตัวละคร
ว่ายูบุลลี่มี
<laughs>
เจ็บไหมเอสเจ็บไหม
หายไปหนึ่ง หายไปสอง
บอมดับ
กระดาษหนึ่งครับ
โอ้จัง
โอ้โหออฟสามก็บอกแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยยิงเพื่อนเฉยยิงเพื่อนเฉย
เราจะยิงขาไม่ทัน
สักพักสักพักยิงแล้วก็หลุดออกไปเลยอะ
เบสเอาไม่ต้องไม่ต้องเอาออฟไปให้เบสเบสนี่เอา
ขอสักกระบอก ขอสักกระบอกหนึ่ง ขอสักกระบอกหนึ่งไม่มีตังค์
เอา
พูดอะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
ใครใครฟังภาษาใครฟังภาษาเจ๊ออกมันอะ
ตายคนตรงกลางเนี่ยตายกระดาษ
อ่ะ
กระดาษใกล้ตายแล้วคนเดินอยู่กระดาษเดินไปตายเลย
แบะ
เมียดวะเมียดเปล่าเมียดเปล่า
ลาว
โอ้โห
แปดไปหน้าเบสเลย
มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมมีศัตรูอยู่ข้างหน้า
อยากยิงใครสักคนแตกสักคนหนึ่งอะรู้สึกโอเคเลยอะตอนจบเกม
เอา ผมผมให้ซีอุดช็อตผมตอนนี้เลยอ่ะเดี๋ยวลอง
ยิง
<laughs> เรือชัด
ฉันไม่รู้ว่ามันอาจจะยิงรอ
กูจะกู
พีคมายิง้
ก็ได
ยินอะไรไม่ได้เลย
มันมาจริงๆว่ะเบส
อย่าง
เค
เอ้า
เว้ยเว้ย
โอ้โห
จบแพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว
ยิงไป ยิง
ทำไมเบสไม่ยิงอ่ะ
ยิงไปแล้วด้วย ผมยิงไปแล้วพี่ไม่ได้ยินเสียงปืนผมเลย
เฮ้ย
ไม่โดนหรอกแหมขี้กลัวนึกว่า
ก็
ได้
เอาอุ้ยขาวเอง
ไปแล้ว
ออฟหายไปหนึ่งนะบูท
เอสอง
บูทหายไป
สองคนนะสองคนนะสองคนนะ
บีเหรอ
อ้าวคนหนึ่งมาแล้วเหรอ
บอมเบ
โอเคบอมเอ
อ้าวโอ้โหเมกเดียว <laughs> ไม่เอ้ยเมกสุดท้ายอะบอมอยู่เอ็มเอ็นนะ
เฮ้ย
ไปเลย อุ้ยโหดจัง
โอ้โห
เอาแบ็คไหมนะ
เอ้า ไม่ผมนึกว่าเหลือผมนึกว่าเหลือบีอีกตัวหนึ่งไงผมก็เลยระแวงหลังอยู่
โอ้ยแต่ว่าตายแต่ว่าตายกับตัวเองกูกระโดดวัดออฟไอ
แล้วโดดเมื่อกี้โดดเมื่อกี้โดดเข้าไปทำไม
อ่าแล้วแล้วย่องไปบี
เมื่อกี้โดดไปทำอะไร
ใช่โดนไปทำอะไร
ก็คิดว่ามันโง่
อ้าว
มันคือตัวที่โหดที่สุดในที่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ไม่คิดว่ามันโง่อาจจะยิงไม่ทันก็ได้
<laughs>
no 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 ไอ้แค่ฟันที่ก็ได้ฟั
โอเคซีรูมเจ็บเจ็ดสิบสองเวดี้โล เจ็ดสิบสอง
เฮ้ยครับไปอยู่เอเมนไม่ไม่ไม่พลิกดอนพลิกไม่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 พี่โร
อ๋ออยากฆ่า
ขอร้องขอร้องขอร้อง ดอนพีกดอนฟรีก
อื ม
ไอโ
โอเค
นี่
ล
last guy very low <laughs> very low นะ
อย่านะอย่าห้ามพลิก
เจ็ด
อยู่เข้าใจไอนะ
ลบเจ็ดสิบสี่
อยากพีกอะ
อันแน่บอกเขาบอกเขาแต่ตัวพีค
อืมใช่ใช่ใช่
<laughs> อยากฆ่าใช่ไหม ปั๊บ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปั๊บเฮ้ย
มอเตอร์ไซค์
ตายฮะ พอแล้วโยนแล้ว อะไรครับ
เฮ้ยมีคนยังมีคนได้เรื่อยๆฮะ เฮ้ยผมแฟดได้ผมแฟดผมเจอแฟดผมแฟดเข้าไปช่วยแล้ว
เฮ้ย กระสุนเหลือแปด
เบส
มุมลึกๆอะมันเล่นออฟอะเอ๊ะใช่ป่าวะจำไม่ได้ละ ขวาขวา
เฮ้ยขวา โอ้ยตั้ง ครับ
หนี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 มีคิตาซ่าไงมีคิตาซ่า
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีอ่ะ
ออฟออฟออฟอยู่ตรงตรง connector นนตรงตรงไปตรงไปไม่แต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 ่ช่างมันเถอะ
เนาะ อาเดี๋ยวจะให้
โอ้โห หืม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 
เท่เท่
อื้อหือ อะไรวะเนี่ย
โอ้ปวดข้อ
음악에 목숨 바친 우리 멈추지 않은 도시 속.